เปรียบเทียบไหมน้ำ 5 ยี่ห้อ ที่ผ่านอย. ปี 2023 อุ้ยโดนยิง ad มาสารพัดนะคะ จะเลือกตัวไหนดีคะหมอเลือกไม่ถูกเท้าความนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ว่าไอ้เจ้าไหมน้ำที่เรากำลังจะพูดถึงนะคะ มันคืออะไร เราได้ยินไหมเส้นมานานต่อนานนักแล้วนะคะ มันคือตัวเดียวกันเลยค่ะ เพียงแค่ว่ามันเปลี่ยนสถานะนะคะ จากเส้นเป็นของแข็งก็เป็นของเหลวก็เป็นน้ำนะคะ เสร็จปั๊บเนี่ยวัตถุดิบที่ใช้ก็เหมือนกันอีกนะคะ มันเรียกว่าเป็น biodegradable polymer นะคะ ก็คือกลุ่มพลาสติกค่ะที่มันสามารถย่อยสลายได้นะคะ ตามธรรมชาติเลยค่ะ พอเขาขึ้นรูปมาแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยแหละค่ะหมอเนี่ยนะคะ เอามาฉีดหรือว่าเอามาร้อยนะคะ วางไว้ในโครงสร้างที่อยู่ตามชั้นต่างๆ ค่ะ ของโครงสร้างใบหน้าเรานะคะ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็น collagen stimulator ค่ะ จากกลไกนะคะที่เขาไปทำตัวค่ะ เป็น foreign body หรือว่าสิ่งแปลกปลอมนะคะ อยู่ในร่างกายเราชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นค่ะ ร่างกายเราจะเกิดแผลค่ะ และสเต็มเซลล์ในร่างกายเราจะถูกกระตุ้นตึ้งขึ้นมาเลยค่ะ cell mediators ค่ะ ทั้ง growth factor exosome ต่างๆ นานาในร่างกายไซโตไคน์เนี่ยนะคะ มันจะส่งไปเรียกสเต็มเซลล์ค่ะ สเต็มเซลล์ในหนังหน้าของเราเนี่ยแหละค่ะ เซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยแหละค่ะ มานะคะทำการสร้างผลิตค่ะ พวกเส้นใยไฟเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นอิลาสตินนะคะ หรือว่าคอลลาเจนไงล่ะ เอามาทำอะไรหลายพวกนี้นะคะ ก็คือเอามาเยียวยารักษาบาดแผลที่เกิดขึ้นตรงบริเวณที่ไหมอยู่ตรงนั้นนั่นแหละค่ะ นั่นก็คือกระบวนการ wound healing process นั่นเองนะคะ ด้วยเจ้าไอเดียแบบนี้แหละค่ะ ทางแบรนด์นะคะเขาก็เลยใช้คำนิยามเรียกนะคะ กลุ่มไหมนะคะ เหล่านี้ว่ามันคือหัตถการที่เป็น collagen stimulator ค่ะ ทีนี้ไอ้เจ้าพลาสติกกลุ่มนั้นนะคะ เขาก็จะมีวัตถุดิบหลักๆ อยู่ 3 อย่างเนี่ยค่ะ จริงๆก็เคยสอนไปแล้วนะ มี PDO PLLA และ PCL ค่ะ คราวนี้เราจะมาเข้ากันนะคะว่าไอ้เจ้าน้องไหม5ยี่ห้อเนี่ยนะคะ มันแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องของด้านวัตถุดิบค่ะยี่ห้อที่เขามาทำการตลาดในเมืองไทยคนแรกเลยคือ Ultracol 200 ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาผลิตมาจากวัตถุดิบที่ชื่อว่า PDO ค่ะ หรือว่า Polydioxanone นะคะ ตัว Active Ingredient นะคะ ตัวสารออกฤทธิ์หลักอย่างเดียวเลยก็คือไหมน้ำชนิด PDO ค่ะ มีอยู่ทั้งหมด 170 มิลลิกรัมด้วยกันนะคะต่อ 1 vial ค่ะ หรือว่าคิดเป็นความเข้มข้นนะคะ ก็คือที่ 34 มิลลิกรัม per ml ค่ะ จริงๆ น้องจะมาเป็นลักษณะของผงๆค่ะ แล้วก็ต้องมาเติมนะคะ สารละลายลงไปค่ะ เพื่อที่จะทำให้มันเป็นน้ำนะคะ แล้วก็เอาไปฉีดได้ยังไงล่ะ พอผสมเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณ 5 ml นะคะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งใส่เข้าไปเหมือนกันค่ะ แต่เราก็ไม่ค่อยได้เอามาเป็นสาระอะไรมากมายนะคะ มันคือ carboxymethyl cellulose ที่เขาใส่ไปค่ะ เพราะไอ้ตรงนี้มันเป็นตัว additive อะค่ะ เติมแต่งไปให้ตำรับของเขานะคะ มันใช้งานง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะ ยี่ห้อ Sculptra ค่ะ โอ้ตัวนี้กำลังมาแรงในช่วงที่ Dream กำลังอัดคลิปเลยนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งจะผ่านขึ้นทะเบียนอย.ไทยนะคะ มาสดๆหมาดๆร้อนๆเลยค่ะ และจริงๆ น้อง Sculptra เนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่นะคะ ขึ้นทะเบียนอย.ของอเมริกานะคะ ตั้งแต่ปี 2004 และอันองค์ประกอบหลักที่อยู่ใน Sculptra นะคะ ก็คือ PLLA ค่ะ หรือว่า Poly L-lactic Acid 150 มิลลิกรัมด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังใส่อ่ะเหมือนกับเมื่อกี้เลย Ultracol เลยนะคะ carboxymethyl cellulose ค่ะ ซึ่งก็เป็นตัว additive สารเติมแต่งขึ้นตำรับของเขาไปนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ non pyrogenic mannitol นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ส่วนประกอบหลักนะคะ ในการออกฤทธิ์ของตำรับน้องเขาค่ะ ขวดที่เป็นผงๆเหมือนกันค่ะ พอเราเอามาใช้งานนะคะ เราก็จะต้องเติมค่ะ ยาชาน้ำเกลืออะไรลงไปนะ พอผสมตามสูตรแล้วก็จะได้ทั้งหมด 10 cc ด้วยกันค่ะ มี 150 มิลลิกรัม per 10 ml นะคะ ก็คิดเป็น 15 มิลลิกรัม per 1 ml นั่นเองค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ ก็มีฝั่งจากเกาหลีค่ะ มาตีตลาด PLLA เช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือน้อง La Playa นั่นเองค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ มันมีทั้งไหมน้ำแล้วก็มีทั้งตัวอื่นๆแถมมาด้วยค่ะ นั่นก็คือ PLLA ค่ะ ทั้งหมด 30 มิลลิกรัมด้วยกันค่ะ ต่อ 1 ขวดนะคะ คิดเป็นความเข้มข้นก็คืออยู่ที่ 10 มิลลิกรัม per ml เพราะว่า 1 ขวดมันมี 3 ml ไงคะ ใส่อย่างอื่นให้ไปด้วยค่ะ มีอะไรบ้าง แน่ๆแหละค่ะ Hyaluronic acid ค่ะ ที่ทีมบอกไว้แล้วว่า โอ้ย meso ยาทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ หรือสกินแคร์ค่ะ ใส่ไปหมดแหละยุคนี้นะคะ ใส่ไปทั้งหมดให้ที่ 18 มิลลิกรัมค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ EGF ค่ะ หรือว่า Epidermal Growth Factor นั่นเองค่ะ แต่ตรงนี้นะคะดรีมไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่า มันเป็นตัว synthetic นะคะ ที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นเลียนแบบโครงสร้างของ EGF ในร่างกายมนุษย์ หรือว่ามันเป็น EGF นะคะ ที่สกัดจากธรรมชาตินะคะ จากมนุษย์เองนะคะ อันนี้ไม่ได้รู้ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะ แต่รู้ว่ามันมีแหละ EGF ค่ะ นอกจากนี้ก็มี amino acid ค่ะ มี peptide complex นะคะ 2 ตัวนี้ก็เป็นกลุ่มโปรตีนถูกไหมคะ แล้วก็มีเนี่ยตัวหลักที่ชอบใส่ในเครื่องสำอางมันก็คือวิตามินซีนะคะ และก็ตัวสุดท้ายคือกลูตาไทโอนค่ะ เห็นไหม คือเขาให้ส่วนผสมนะคะ อย่างอื่นเพิ่มลงไปด้วยค่ะ คู่มวยสำคัญก็น่าจะเป็นเจ้าตัวรุ่นพี่นะคะ Sculptra ค่ะ ที่เขาใส่ PLLA ไปเช่นเดียวกัน แต่ PLLA อุ๊ย ใส่ไปอย่างเดียวอ่ะ ไม่เห็นมีตัว active ingredient ตัวอื่นเหมือนน้อง La Playa เลยนะคะ Sculptra เนี่ยนะคะ เราดูที่ความเข้มข้นของ PLLA ที่เขาให้มานะคะ ว่าขวดขวดนึงเนี่ย เราฉีดไปนะคะ จะได้ทั้งหมด 150 มิลลิกรัมเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นน้อง La Playa ล่ะ ได้ไปแค่ 30 มิลลิกรัมเท่านั้นเองนะคะ ต่อ 1 ขวดค่ะดรีมมองว่า La Playa เนี่ย มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะฉีดไหมน้ำอ่ะเราอยากได้อารมณ์ไหมน้ำขำๆเฉยๆนะคะ เพราะว่าเขาใส่มาให้น้อยนะคะ แต่เราอ่ะอยากเน้นเรื่องของการบำรุงส่วนอื่นๆมากกว่าค่ะ ที่จะเอา reaction ของตัวไหมน้ำจริงๆอะค่ะ กูรี่ค่ะ และน้องก็ปังโดยการเปิดตัวว่าน้องเป็นไหมน้ำแบบ PCL ตัวแรกของโลกเลยนะคะ โพลีคาโปแลคโตนตัวแรกของโลกค่ะ เขาก็จะมาเป็น syringe พร้อมฉีดเลยค่ะ 1 syringe เท่ากับ 1 ml นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใน 1 ml นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยโพลีคาโปแลคโตนหรือว่า PCL ทั้งหมด 21% ค่ะ คิดเป็นก็คือ 210 มิลลิกรัม per ml นั่นเองค่ะ กลายเป็นว่าน้องกูรี่ชนะเลิศนะคะ เข้มข้นใส่แน่นมากๆค่ะแหม แต่ว่าดรีมจะบอกให้นะคะว่าน้องกูรี่นะคะ โดนคู่แข่งจากแดนกิมจิอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ ที่มาขึ้นทะเบียนอย.ไทยเช่นเดียวกันนะคะ และก็ใส่ไปนะคะ เข้มข้นกว่ากูรี่อีกค่ะ นั่นก็คือน้อง Inni Bright Gold นั่นเองค่ะอุ้ยชื่อไม่คุ้นหูเลยหมอ เขาเพิ่งจะขึ้นทะเบียนค่ะ บอกให้เลยค่ะว่าน้อง Inni Bright Gold เนี่ยนะคะ ใส่ให้มากกว่านั้นค่ะ อยู่ที่ 23%ค่ะ หรือคิดเป็น 230 มิลลิกรัม per ml นะคะ และที่สำคัญค่ะ คือน้องกูรี่เนี่ย 1 หลอดนะคะ เขาก็มี 1 ml เนาะ แต่ว่าน้อง Inni Bright Gold ค่ะ 1 ขวดของเขาเนี่ยนะคะ มันมีด้วยกัน 2 ml ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกัน 1 โดสที่เราจ่ายตังไปนะ น้องกูรี่ 1 ml 210 มิลลิกรัม น้อง Inni Bright Gold นะคะ มันมี 2 ml ค่ะ ก็ต้องเอา 2 คูณ 230 ค่ะ ก็เป็นทั้งหมดเท่าไหร่ คิดเลขทันหรือเปล่า อ่ะ 460 มิลลิกรัมค่ะ จึ้งมากแม่ ค่ะ แล้วก็ขนาดที่ใช้นะคะต่อ 1 ครั้งเนี่ยน้องกูรี่เขาก็แนะนำว่าจะใช้ทั่วใบหน้าจริงๆ มันก็ต้องประมาณแบบว่า 2 หลอดนะคะ มาอยู่ที่ 420 มิลลิกรัมประมาณนี้เนาะต่อครั้งอะค่ะ ก็ต้องซื้อทั้ง 2 หลอดเลยค่ะ และ Inni Bright Gold นะคะ ก็ไม่ได้ใส่แค่ไหมน้ำนะคะ อย่าง PCL ลงไปอย่างเดียวค่ะ น้องเขามีการใส่ Hyaluronic Acid ลงไปด้วยนะคะ ซึ่งก็จะไอเดียคล้ายๆกับน้องลาพลายาที่เราพูดไปนะคะ HA ที่ใส่ลงไปเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 1.2%ค่ะ ก็คิดเป็น 12 มิลลิกรัม per ml นะคะ ซึ่งในขวดหนึ่งเราบอกว่ามี 2 ml ใช่ไหมล่ะ ก็เอา 2 คูณเข้าไปค่ะ 2 คูณ 12 เท่ากับ 24 ค่ะ แปลว่าได้ไฮยาไปทั้งหมด 24 มิลลิกรัม สรุปข้อเปรียบเทียบนะคะของไหมน้ำ 5 ยี่ห้อนะคะ ในด้านของวัตถุดิบที่เอามาใช้ทำนะคะ ก็คือตัวที่โดดออกมาเลยไม่เหมือนใครเพื่อนค่ะ ก็เป็น Ultracol ค่ะ ซึ่งผลิตมาจาก PDO Polydioxanone นะคะ ต่อมาก็จะเป็นประเภทของ PLLA ก็จะมี 2 ยี่ห้อที่มาประกบกันนะคะ ก็คือในส่วนของเจ้า Sculptra ค่ะ ที่เป็น PLLA เดี่ยวๆเลยนะคะ ในส่วนของ La Playa นะคะ ก็จะเป็น PLLA นะคะ ร่วมกับตัวองค์ประกอบอื่นๆ ที่มาใช้บำรุงผิวด้วยค่ะ และก็ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นกูรี่นะคะ ซึ่งก็จะเปรียบเทียบกับ Inni Bright Gold ค่ะ เพราะว่าทั้ง 2 ตัวนี้เป็น PCL เหมือนกันนะคะสำหรับความเข้มข้นนะคะ ทั้งหมดที่มาเปรียบเทียบกันเลยค่ะ ถ้าบอกว่าอะไรที่เข้มข้นที่สุดเนี่ยก็ต้องยกให้กับน้อง Inni Bright ค่ะ Inni Bright Gold นะคะ คว้าตำแหน่งไปเลยค่ะ เข้มข้นสุดอยู่ที่ 460 มิลลิกรัมนะคะ per 2 ml เนี่ยแหละค่ะเนาะเข้มข้นที่สุดเลยค่ะ แปลว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะแบบว่าฉีดไหมน้ำแล้วอยากได้ธีมของการที่กระตุ้น คอลลาเจน stimulator ของเขาเนี่ยนะคะ คุณก็จะต้องเลือก Inni Bright Gold ค่ะ เพราะว่ามันเข้มข้นสุดนะ และถ้าจะมาเปรียบเทียบกันทั้งหมด 5 อย่างเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยนะคะจริงๆว่ามันจะเปรียบเทียบยากขึ้นมานิดนึง เพราะว่าตัวชนิดของไหมอะค่ะมันเริ่มแตกต่างกันแล้วค่ะ ก็คือ PDO เนาะที่ของอยู่ใน Ultra Call ค่ะ ก็จะไม่เหมือนกับ PLLA ที่อยู่ใน Sculptra และก็ La Playa ค่ะ แล้วก็ส่วน PCL ก็จะไม่เหมือนกับ PDO กับ PLLA อยู่ดีนะคะเนาะมันก็จะเปรียบเทียบกันเริ่มยากแล้วล่ะ